วันนี้ ถือว่าเป็นผู้ที่นะครับมีนะครับ อดทนนะครับ นะครับก็ขอขอบคุณช่างภาพสื่อมวลชนนะครับ การฝึกอย่างหนักนะครับความตั้งใจอดทนต้องว่าหัวใจนะครับของทหารที่อยู่ด้านหน้า เชื่อมั่นว่า
วัด ผู้บัญชาการศูนย์การฝึกหน่วยการนาวิกโยธิน ขอรายงานยอดผู้ร่วมพิธีสวนสนามอำลาผู้บัญชาและการปลดประจำการของทหารรุ่นปี 2561 ผลัดที่3ของคณะพิธีสวนสนามจำนวน 297 นายร่วมพิธีจำนวน 110 นายพร้อม
ร้อยวันจันแจผู้บังคับกองพันสวนสนาม ได้นำพลทหารกองประจำการรุ่นปี 2561 ผลัดที่ 3 มาแสดงความเคารพและรับฟังโอวาทจากรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินก่อนที่จะได้รับการปลดประจำการเป็นกองหนุน ขอเรียนเชิญรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้กรุณาให้เกียรติตรวจพลสวนสนามและให้โอวาทต่อไปครับ
นามนะครับได้ นะครับก็ได้ปรับขบวน แต่เข้ามายังบริเวณแถว ทหารราบที่1รักษาพระองค์3รักษาพระองค์ นะครับแล้วก็กองพันรถสนามพลบกนะครับซึ่งประกอบด้วยและ
บัดนี้การตรวจพลสวนสนามได้เสร็จสิ้นลงแล้ว
พลทหาร ขอให้สัตย์ปฏิญาณต่อหน้าผู้บังคับบัญชาว่า ข้าพเจ้า จะเป็นพลเมืองดีของชาติจะประพฤติในสิ่งที่ควรประพฤติ ละเว้นธรรมของศาสนา ข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ ข้าพเจ้า จะไม่แพร่งพรายความลับ นะครับ
ครับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ เพื่อนข้าราชการ และ ทหารกองประจำการ รุ่นปี 2561 ผลัดที่ 3 ทุกท่าน แสดงความยินดีกับพวกเราทุกคน หลังจากที่ เราได้มีโอกาส มารับใช้ชาติ ในฐานะของประชาชน มาเปลี่ยนเป็น ทหาร เป็นเวลา 2 ปี สิ่งที่เราอยากจะฝากหรือหน่วยบัญชาการและที่อยากจะฝากพวกเราก็คือ หลังจากที่พวกท่าน ได้ปลดประจำการไปแล้ว สิ่งต่างๆ ที่ท่านได้รับ ใน2 ปีที่ผ่านมา มันจะเป็นประสบการณ์ มันจะเป็นสิ่งที่พวกท่านจะต้องนำไปใช้ ขณะนี้ นะท่านยังเป็นทหารกองประจำการ แต่เมื่อวันที่ในอีกสถานะหนึ่ง ก็คือเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ นะครับ
พลแตรจะ เป่าเพลง หน้าเพลงเดินหน้าสองจบ
ผู้ร่วมพิธีนะครับจะดูถึงนะครับว่าน้องๆนะครับมีความกองไปฐานนาวิกโยธินนะครับกองทัพเรือ
ขณะนี้ท่านรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินธนวัฒน์นะครับท่านซึ่งได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับกรมโยธาธิการจัดกรมสนับสนุนกองพลนาวิกโยธินครับ กองร้อยสวนสนามที่1ผู้บังคับกองร้อยเรือเอกอนุวัฒน์ดวงมรกต ประกอบกำลังจาก 2ผู้บังคับกองร้อยเรือเอกกิตตินันท์ และ กองพันรถถัง โดยใช้ท่าพันทหารช่าง ทั้ง3กองร้อยได้ผ่านท่านประธานกลับเข้าประจำที่นะครับ ผู้บังคับกองพันสวนสนาม กองร้อยนะครับได้ประจำที่